วันนี้เรามาพบกับช่องตั้มบ้านบ้านครับผม วันนี้เราจะทำปลาต้มมะนาวหรือว่าปลานึ่งมะนาวครับ แต่วันนี้เราไม่มีอุปกรณ์นึ่งนะครับ ให้เราจะทำการต้มมะนาวครับผม มีปลานี่ประมาณ2ตัวครับผมและมาดูวัตถุดิบว่าเรามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับเรามีมะนาวครับผมแล้วก็ใบกะเพราพริกขี้หนูนะครับ แล้วก็ต้นขึ้นช่ายประมาณต้นหนึ่งแล้วก็ต้นหอมนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือกระเทียม แล้วก็ผักที่จัดหน้านะครับ แล้วก็ ขิงซอยครับผม อันดับแรกครับ เราตำพริกลงไปก่อนครับผม บุพริกลงไป ใส่กระเทียมลงไปด้วยนะครับ เราต้องบุละเอียดไหมเนี่ย ไม่อะ อ๋อบุแค่หยาบๆใช่ไหมไม่ต้องละเอียดมากนะ ครับต้มเราที่ต้มน้ำซุปเดือดนะครับ เราจะใส่ตะไคร้ลงไปนะครับผม แล้วก็ตามด้วย ปลา2ตัวที่เราซื้อจากตลาดครับผมปลานิ่น การใส่ปลาทุกครั้งนะครับ เราห้ามคนเด็ดขาดนะครับ อาจจะทำให้มีกลิ่นคาว ได้นะครับผม ลงไปนะครับ ทำไมเราต้องใส่กระเทียม
เทียมนี้จะเป็นตัวที่ช่วยตัดคาวแล้วเมื่อกินไปแล้วมันช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ค่ะกระเทียมนี่คือยาชนิดหนึ่งเลยเยี่ยมเยี่ยมเลย
ใส่ขิงลงไปครับผม อ๋อทำให้ดูน่ากินยิ่งขึ้นแล้วหอมขึ้นครับ ทำการคั้นมะนาวรอครับผม บีบไปเลยครับบีบ วันนี้เอาแบบจี๊ดจ๊าดนะกินลูกกันเนี่ยนะ5ลูกนะ น้ำมะนาวที่เราคั้นครับผมเดี๋ยวเอาไว้ใส่ต้ม ถ้าใครจะกินผักนะครับ ให้เราใส่ผักลงไปนะครับผม ครับให้ใส่ผักกาดขาวลงไปนะครับ ใส่พริกลงไป ที่เราตำลงไป
ของ
ใส่น้ำตาล 2ช้อนโต๊ะ
น้ำตาล
อย่าลืมนะครับ ใส่น้ำตาลประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่น้ำปลาประมาณ2ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวลงไปครับ ใส่น้ำมะนาวลงไปที่เราคั้นไว้ ประมาณ3ลูก เป็นไงบ้างครับ น่ารับประทานไหมครับผม เริ่มสุกแล้วครับ เดี๋ยวรอสักพักครับ ประมาณสัก5นาทีนะครับ เดี๋ยวใส่กะเพราลงไปครับผม แล้วให้ลงไปครับ พอใส่ขึ้นช่ายเสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สยกขึ้นได้เลยครับผม มันครับปลานึ่งมะนาวครับแต่แบบไม่นึ่งครับผม น่ารับประทานไหมครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตั้มบ้านๆด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ